สวัสดีค่ะ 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 พบกับแม่ยิงสุรินทร์ถิ่นช้าง
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
วันนี้นะคะพบ
โอ้โห
พบกับแม่ยิงสุรินทร์ถิ่นช้าง
เฮ้
เฮ้
ย
วันนี้นะคะแม่หญิงนะคะโอ้
โอ้
มีแตงโมนะคะ มายัดปากเมตตาค่ะ
เห็นฟันผุเลยอ่ะ
เออจ้าจ้าจ้าถอยดีๆก่อนเนาะเดี๋ยวแม่ให้กินเคี้ยวให้หมดก่อนนะคะ น้องเมตตาสวัสดีสวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ อ่า เออ
ถอยหน่อยลูกถอย
อ่ะอ่ะเดี๋ยวน้องเมตตาด้วยอ่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวยๆค่ะ
มาคอยตะกร้าเลย
เอออ่ะบนสูงแล้ว อืม จะคว่ำแล้วแม่จะคว่ำแล้วหนึ่ง สวัสดีสวยๆค่ะ สวัสดีสวยๆค่ะ สวัสดีสวยก่อนเร็ว อ่าอลิงโคโตะนะคะอลิงโคโตะนะคะอลิงโคโตะ เออ ง่วงอ่ะไม่ต้องมา
อะไรกระโตะ
เนาะ สวัสดี
แต่ดัน แต่ดันมาด้านหน้านะคะ
มือ ง่วงอือ อ่ะกินให้หมดกินให้หมดก่อนนะคะอ่ะ สวัสดี สวัสดีสวยๆค่ะบนสูงค่ะบนสูงค่ะอ้าปากสวยๆ
โอ้
อ่ะอ้าปากสวยนะ
ฟันผุหมดแล้วแม
เอ่ อเห็นฟันเต็มที่เลยอ่ะนอนลงนอนลง
เอ
เก่งมา
๊
กเก่งมากค่ะ
น่ารักมากเลยแฉงแฉะแฉงแฉะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
เดี๋ยว จะเอาปากมาเคี้ยวกินในตะกร้าเลยอะล่าสุดนะ
จะกินตะกร้าเลย
เออ
โอ้โห โอ้
เกินไปแล้วมาเมตตา
กลิ้งกินอ่ะพี่หญิง
ดูฟันล่ะดูฟันล่ะ
มันจะกลิ้งกินอ่ะ
คือแบบ อย่างเงี้ย
ฟินไง
โอ้ย
ระวังคอเคล็ดนะคะ
โอ้ฟิน
ช้างคอเคล็ดเป็นยังไง
ระวังนะแม่ตาถ้าจะเอียงขนาดนั้นนะ
อยากกินไหมจ๊ะอยากกินก็ทำตัวดีๆนะคะจะได้ซื้อมาให้กินบ่อยๆนะ อยากกินต้องเป็นเด็กดีอยากกินต้องเป็นเด็กดีแม่จะซื้อมาให้กินบ่อยๆโอเคนะคะโอเคจ้า <laughs> พูดเองตกลงเอง กินหมดเร็วมาก
อู้
โอ้ชก
มึน
ชกไปเลยมึนมาก
เอ๊ะของแกล่ะ
นี่นี่นี่ยังไม่อยู่ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก
เอ๊ะ
โอ้ แตงโมค่ะแตงโมหวานหวานกับเมตตานะคะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้แตงโมค่ะแตงโมหวานหวานกับน้องเมตตานะคะทุกคน
โอ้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 
โอ้สายตาน่ะโบโล
อือหือ
โอ้โอ้โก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 
โอ้ยตา
มันหมดเร็วมาก
ไม่ถึงสามนาทีเลย
มันถึงไม่หนึ่งนาทีเนี่ย
ถึง
มันหมดเร็วมากน้องโอเมตตาอร่อยค่ะทุกคนเมตตากำลังฟินบอกแม่หญิงว่าแม่มีอีกไหมโอ้มีจ้าเดี๋ยวไปป้อนมหาเฮงก่อนเนาะไปไปป้อนมหาเฮงกัน